อ่ะสวัสดีครับผม อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว mod นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ตัดคลิปนะขี้เกียจตัดคลิป คลิปนี้ก็จะชิวๆนะครับผมไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิว mod ที่เราเพิ่ง เอ่อเพิ่งเปิดร้านมานะครับผม แล้วก็วันนี้จะมาสอนถ่ายรูปเออไม่ได้สอนถ่ายรูปหรอก จะมาแบบเขาเรียกว่าถ่ายรูปให้ดูครับว่าแบบว่ามี mod อะไรบ้างที่เราใช้ในการถ่ายรูปเนาะ แล้วก็ mod ร้านของเรานะครับผมสามารถเปิดถ่ายรูปได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลายๆแนว cute dark street ก็หรือว่าจะเป็นพวกแนว สิบแปดบวกอะไรอย่างนี้แนวได้หลายแนวเลยนะครับผม แล้วก็จะมาดูกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแฟชั่นพื้นฐานเลยเนาะที่แบบเขาใช้ถ่ายกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายเป็นแนวแบบ dark ๆหน่อย นะครับผม ขั้นแรกเสกตัวมาก่อนเลย อ่าตัวนี้ อ่า เราเปลี่ยน เป็นตัวของผมนะฮะ เสียงอะไร อืมโอ้จะเป็นตัวนี้ อ่า นี่ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปแนวสูตรนะ เขาเรียกว่าแนวสูตรเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น mod หน้าเนียน นะครับผม สามารถ เอ่อ ดี เอ็ม ส่วนตัวมาได้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจเนาะ แต่ว่าทางร้านเราจะไม่ใช่ เอ่อ หน้าอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ หน้าดีกว่านี้นะครับผม นะ เราก็จะมาดูการถ่ายรูปเนาะ ซึ่งเราจะเสกรถมา แต่ว่าผมยังไม่ได้ลง ลง mod ร้าน ยังไม่ได้ลง mod แบบรถเลยนะ ผมจะใช้รถที่ผมแบบ ใช้ประจำก่อนนะครับ รถไหนวะ รถไหนวะ รถ อ่ะ รถคันนี้ครับ อ่ะ ซึ่งหลักการถ่ายรูปผมก็จะชอบถ่ายในตรงเนี้ย ทางม้าลายนะฮะ ทางม้าลายอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็วิธีการแล้วก็จัดพยายามแบบว่าให้มันอยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ล็อกตัวมันฮะ แล้วคือการล็อกตัวก็คือการคลิกขวามัน แล้วก็ล็อกปุ๊บ อ่ะ นี่คือล็อกตัวแหละ ก็คือตอนนี้เราเหมือน มันอยู่อย่างนี้ฮะ เราก็จะเดินไม่ได้ เนี่ย เราเดินไม่ได้เลย มันจะเป็นเหมือนตัวบั๊กอะฮะ อ่า ทีนี้พอได้อย่างนี้เราก็จัดท่าเลยครับผม คือหรือใครจะแบบว่าสามารถใส่พร็อพยาสูบได้นะ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นท่าประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งร้านเราก็สามารถมีท่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เห็นสามารถ ดี เอ็ม ผมมาได้นะ สามารถกด ticket เพื่อแจ้งเราได้เลยว่าแบบไม่มีไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็เป๊ะอยู่ นะ ซึ่งเราก็พยายามดูมุมดีๆฮะ ซึ่งของผมจะชอบให้มันขยับมาอีกนิดนึง ซึ่งผมแนะนำให้ไม่ให้จับมาอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะเสียองศามัน ซึ่งให้เราทำอย่างนี้ อ่ะ เห็นปะ ขยับมาอย่างนี้เลย เพราะว่าอยากให้มุมเห็นล้อด้วย แล้วก็เห็นตรงนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งอยากให้ตรงนี้มันฟุ้งหรือว่าทางเรามีเอฟเฟกต์นะฮะ สำหรับการที่สำหรับคนที่จะใช้ในแอป Photoshop เนาะ ซึ่งผมจะมีไฟ กับ ควันเนาะ ของของยาสูบนะฮะ สำหรับคนที่จะใส่ยาสูบนะ อ่า เราก็จะมาดูก่อน แต่ว่าอันนี้ในที่นี้ผมยังไม่ได้ใส่ยาสูบนะผม แล้วก็ภาพผมอาจจะดูแปลกๆนะ เพราะว่าเป็นภาพ original เลยนะฮะ ไม่ได้ใส่ ReShade ใดๆทั้งสิ้น นะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่าง แต่ผมไม่ได้จะถ่ายจริงๆนะ อ่ะ ซึ่งทีนี้เราก็จะมาให้มันอยู่ตอนค่ำครับผม จริงๆมันมีไฟอันนึงที่สามารถจัดได้นะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ลงเนาะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะไปลงจริงๆ อันนี้ผมก็รีบมาถ่ายคลิปเลยนะ อ่ะ Object ครับผม ส่วนใครที่ยังไม่เห็นไฟนะคะ ซึ่งไฟตัวนี้มันมีอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วครับผม สามารถ ไปพิมพ์ในในช่องพ็อปได้เลยนะครับผม สามารถหาได้เลยนะ สำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับผม ก็จะสามารถพิมพ์อย่างนี้ได้เลย ซึ่งวิธีการจัดไฟก็ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปั๊บ อย่างนี้ ซึ่งเราจะเน้นตรงตรงไหนหรอปะ เราจะเน้นประมาณตรงนี้ ถ้าเกิดเราจะถ่ายมุมไหนให้เราเน้นประมาณตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย คุมโทนประมาณตรงนี้ แล้วก็เอาขึ้นนะฮะ วิธีการเอาขึ้นที่เร็วที่สุดก็คือการอันนี้ กดลูกศรทางด้านซ้ายนะฮะ ปั๊บ เห็นปะ แล้วก็เอาขึ้นเลย เนี่ย ได้แล้ว นี่ อย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดเราพอใจแล้วทุกอย่างโอเคแล้วเราก็กดถ่ายนะฮะ อ่า ก็นับในใจนะครับผม สามวิ สามวิจบแล้ว พอ พอหรือเปล่าวะ หนึ่ง สอง สาม เออ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ลงพร้อมให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ผมทำขาวไว้นะประเด็น ซึ่งมันมีวิธีไม่ให้ขาวเกินไปด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็หามุมที่เราชอบเลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราจะชอบมุมตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้วิธีการที่จะให้มันเด้งหน้าอย่างนี้ขึ้นมาก็คือการกด Shift แล้วก็ Enter นะฮะ นี่พร้อมๆกัน ซึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนมันลดฟุ้งวะ เอาชิบหายเอา อ่ะใช่ครับ อันนี้ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันฟุ้งก็คือสามารถกดอันนี้ได้เลยนะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเบลอหลังนิดนึง แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้เนาะ เพราะว่ามันรู้สึกแปลกๆนะครับผม นี่ครับผม ก็สามารถไปแต่งใน Lightroom ให้เพื่อให้มัน drop ความขาวลงได้นะครับผม แต่อันนี้มันขาวเกินเนาะ เออ เพราะว่าผมใช้แสงเยอะเกินนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม mod เนาะ ก็จะเป็น จริงๆมันมีเยอะมากเลยครับผม แต่ว่าผมไม่น่าจะรีวิวหมด ผมแค่มาถ่าย มาถ่ายรูปแบบแนวสูตรให้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามันพร้อมที่จะถ่ายนะผมว่าเราจะมีทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงผม skin หน้าต่างหูเอ่ยอะไรเอ่ยแว่นตานู่นนี่นั่นแหวนนู่นนี่นั่นมีทุกอย่างเลยครับผม แต่ว่าอาจจะมีเพราะบางตัวเนาะที่ทางร้านยังไม่เอาลงนะครับผม ซึ่งก็จะพยายามเอาลงเรื่อยๆ แต่ว่าไม่มีราคาเพิ่มนะฮะ ถึงจะอัปเดตแค่ไหนก็จะไม่มีราคาเพิ่มเนาะ ก็ยังเป็นราคาปกติเหมือนเดิมนะครับผม แต่อาจจะมีโปรโมชั่นมาบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม วิธีการนะฮะ สำหรับคนที่อยากถ่ายภาพถ่ายภาพ ซี จี ผมจะมาผมจะมาสอนในคลิปหลังนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเนาะ วิธีการถ่ายรูปแบบคร่าวๆนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ